สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนธันวาคม 2563 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่3เหรียญนะคะ เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องของโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแหละ ไพ่3เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ คือคนที่ว่างงานเนี่ย สามารถที่จะไปสมัครงานได้ง่าย คือ3เหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีโชค ทั้งเรื่องของงานแล้วก็การเงินด้วย ในเรื่องของรายได้พิเศษ ในเรื่องของค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีหรือความสามารถของคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ก็ยังสร้างโอกาสในเรื่องของการงานและการเงินให้กับตัวเองด้วยนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะซื้อบ้านนะคะ หรือมีการขยับขยายสำนักงานร้านค้า หรืออาจจะมีเรื่องของการพูดคุยธุรกิจการงานเกิดขึ้น ก็ส่งผลในด้านดี เป็นเดือนที่มีโอกาส เป็นเดือนที่จะได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่นะคะ ไพ่2เหรียญนะคะ เข้ามาหานะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมุนเงินนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหยิบยืมเงินด้วยนะคะ ฉะนั้นการเงินก็ยังหมุนอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของรายได้ที่เกิดขึ้นก็อาจจะต้อง แบ่งนะคะ ผลประโยชน์เป็น2ส่วนแบบนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการรับงานอิสระในช่วงเดือนนี้ก็ได้ ก็ยังมองว่ายังเป็นไพ่เหรียญที่ยังเข้ามานะคะ ทำให้คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแหละในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ปีศาจนะคะ เป็นเดือนที่ยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของเงื่อนไข หรือว่าในเรื่องของสัญญาต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ ยังต้องรอบคอบให้มากที่สุด ตำแหน่งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะ หรือคนใกล้ชิดนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้ ก็มองว่าไพ่ใบนี้ถ้ามีความรอบคอบยังส่งผลในด้านดี คือบางคนเนี่ยมีธุรกิจที่ไม่ได้เปิดเผย ธุรกิจกลางคืน ธุรกิจเทาๆหน่อย หรือบางคนก็อาจจะเป็นธุรกิจขายตรงก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราไปทำงานนอกสถานที่ หรือทำงานพาร์ทไทม์มากขึ้นหรือบางคนก็อาจจะเป็นนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงนะ หรือมีการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์แหละนะคะ ก็มองว่าไพ่ใบนี้นะคะ ไปติดกับไพ่เหรียญสวยๆนะคะ ก็มองว่ายังเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดี แต่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ฉะนั้นก็ขอให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ การงานการเงินยังส่งผลในด้านดี แล้วคนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ยังเข้ามาเสริมดวงด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ หรือในเรื่องของคนรักนะคะ ก็ยังเข้ามานำข่าวดีให้ในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะ หน้าที่จะเข้ามานะคะ ทำให้โอกาสที่ดีนะ เกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ไพ่8ถ้วยนะคะ คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างแหละ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการทองนะ รวมถึงนะคะ บุตรหลานบริวารลูกน้องนะคะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาความไม่สบายใจให้ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คือตำแหน่งนี้บางคนนี่สูญเสียนะในเรื่องของบุคคลที่รักไปนะคะ หรือว่าบุตรหลานบริวารอาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ฉะนั้นขอให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดนะคะ มองว่าถ้ามีการปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะคะ ปัญหาต่างๆจะไม่มากนะคะ ไพ่ราชาไม้นะคะ เป็นไพ่การทำงานที่ดีนะคะ การทำงานยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วอยู่ในตำแหน่งอนาคตด้วยนะคะ คือบางคนมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจข้ามชาติก็ได้นะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ หรืองานมีความก้าวหน้า หรือผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุน เข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ไพ่6ไม้นะคะ เป็นเดือนที่ต้องใส่ใจในเรื่องของการทำงาน ต้องขยันให้มากวิ่งเต้น สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ การทำงานจะมีโอกาส ก้าวหน้าแน่นอนนะคะ คืองานจะสำเร็จแต่ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็อาจจะยังต้องเหนื่อยแหละในเรื่องของการผลักดัน ในเรื่องของผลงานหรือหน้าที่การงาน แต่ความสำเร็จจะเข้าหาแน่นอนนะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะ ไพ่10เหรียญนะคะ เป็นไพ่การเงินนะคะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งอิทธิพลนะคะ ฉะนั้นตำแหน่งนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงิน หรือมีเรื่องของรายได้เกิดขึ้น คือบางคนเนี่ยอาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง หรือมีการเล่นหุ้น มีการลงทุนแหละ ก็ทำให้เกิดกำไรนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะนำข่าวในเรื่องของการเงินการทองมาให้แหละนะคะ ซึ่งมองว่าตำแหน่งนี้ส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่6ดาบนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีความรู้สึกนะคะ ที่อยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองอะนะคะ รวมถึงอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ฉะนั้นมองว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่อัศวินไม้นะคะ เป็นไพ่ที่มีการเคลื่อนไหวเรื่องของการทำงาน บางคนทำงานเป็นเซลล์นะ หรือบางคนก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุน ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการเงิน บางคนก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการขนส่ง ธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ก็มองว่าการทำงานส่งผลในด้านดีแหละ มีการเคลื่อนไหว มีความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางจะเกิดขึ้นทั้งใกล้และไกล หรือการเดินทางทั้งในและต่างประเทศจะเข้ามานะคะ บางคนก็อาจจะมี ลูกค้ามาจากต่างไกลก็ได้ คือมานะคะเพื่อที่จะเข้ามา สนับสนุนน่ะหรือเข้ามาร่วมลงทุนด้วยในช่วงเดือนนี้ ก็ส่งผลในด้านดีนะคะ ถ้าเรามองไพ่โดยรวมนะตำแหน่งที่เป็นไพ่ที่ยังต้องรอบคอบคือไพ่2เหรียญ การเงินที่ยังต้องหมุนอยู่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ต้องระมัดระวังก็คือตำแหน่งของบริวารนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายรั่วไหลออกไปตรงจุดนี้นะคะ ฉะนั้นก็ขอให้รอบคอบแล้วกันนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ น่าที่จะมีโอกาสในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการทำงาน มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนก็เปลี่ยนช่วงเวลาทำงาน บางคนก็ย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือมีธุรกิจกลางคืนนะคะ ก็มองว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีมาก่อนแล้ว ถึงแม้ว่าจะติดขัด หรืออาจจะมีความล่าช้าบ้างนะคะ แต่ก็ยังส่งผลในด้านดีนะ พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนนะคะ ธันวาคมนะคะ การทำงานก็เป็นเดือนที่ยังมีโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงมีความโดดเด่นนะคะ คือคนว่างงานเนี่ยมีโอกาสไปสมัครงานเลยนะ หน้าที่จะส่งผลในด้านดีมากๆ มีโอกาสจะได้งานนะคะ รวมถึงคนที่ทำงานประจำเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีความรับผิดชอบนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้น คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็อาจจะมีเรื่องของงานอิสระหรืองานนอกสถานที่มากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งน่าที่จะทำให้ธุรกิจการงานยังเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ หรือยังได้รับโอกาสที่ดีในช่วงต้นเดือน ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานก็ยังเข้ามาสนับสนุนด้วย ทำให้เกิดความสำเร็จ ทำให้เกิดความก้าวหน้า ผลงานมีความโดดเด่น แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในช่วงต้นเดือน อย่ารับงานที่เกินกำลังนะคะ ถ้ารับงานที่เกินกำลังแล้วทำไม่สำเร็จจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และเสียเครดิตได้นะคะ พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนหรือเข้ามายื่นเงื่อนไขนะคะ หรือเข้ามานะคะทำให้การทำงานของคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยยังเกิดโอกาส แล้วก็ยังเกิดการเคลื่อนไหวด้วย คือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการทำงานที่มีการเคลื่อนไหว มีการลงทุนนะคะ แล้วก็สร้างโอกาสในเรื่องของการทำงานให้กับตัวเองในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ก็เป็นไพ่ที่มาเสริมนะคะ การทำงานส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่โชค ในเรื่องของการทำงานนะคะ โอกาสที่จะก้าวหน้าจะเกิดขึ้นแล้ว คนว่างงานไปสมัครงานจะได้งาน คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองจะมีโชคด้านการทำงานเกิดขึ้นนะ มีการเคลื่อนไหว มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองคนที่ทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ ส่งผลในด้านดีมากๆ คือไพ่ใบนี้ ส่งผลดีทุกสายอาชีพเลยนะคะ เพียงแต่ว่า โดดเด่นที่สุดน่ะ คือด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถูกโฉลกนะคะ ก็มองว่าการทำงานมีโชคนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดนะคะปีมะโรงเนี่ยนะน่าที่จะมีเรื่องของรายได้นะคะ เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมองหาลู่ทางในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมมาก่อนแล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยไพ่3เหรียญปรากฏขึ้น ก็เป็นการบ่งบอกว่าเป็นเดือนที่ความสามารถของตัวเองจะทำให้เกิดรายได้พิเศษ หรือมีเรื่องของการเงินนะคะ เข้ามาหรือได้รับการสนับสนุนน่ะในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็มีไพ่2เหรียญนะคะ เข้ามาประกบติดอีกนะ ก็เป็นการเงินที่ได้มาแล้วก็หมุนออกไป แต่มี10เหรียญเข้ามาหานะคะ ฉะนั้นมองว่าการเงินของคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยเป็นการหมุนแล้วเกิดกำไรนะคะ แล้วก็เป็นการเงินที่หมุนแล้วนะคะ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ คือบางคนเนี่ยทำงานนะทำธุรกิจก็มีลูกค้านะคะ ประจำแหละ ก็ทำให้เรื่องของรายได้นี่มีเข้ามีออกตลอดเวลา หรือบางคนเนี่ยมีเรื่องของการเล่นหุ้นลงทุนอย่างเงี้ย ก็ทำให้เกิดกำไร เห็นไหมคะ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนะ ก็ทำให้มีโชค อาจจะมีเรื่องของรายได้นะ ที่มาจากเงินมรดกด้วยนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้ดีๆนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะอาจจะมีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง ก็ส่งผลในด้านดีนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของไพ่เหรียญเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าตำแหน่งไพ่อิทธิพลนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่รายได้จะเข้าหาในช่วงเดือนนี้แน่นอน สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่ราชินีไม้นะคะ คือการเงินก็ยังมาจากงานนะคะ แล้วไพ่ราชินีไม้เป็นตัวแทนตัวกลางนะ เป็นคนที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ทำให้เรื่องของการเงินก็น่าที่จะมีเรื่องของรายได้ที่งอกเงยนะ โดยเฉพาะนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรี คือผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือนำโอกาสในเรื่องของรายได้ดีๆมาให้สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ หรือว่าทำงานหรือทำธุรกิจกับผู้หญิงก็มีโอกาสที่ยังส่งผลในเรื่องของการเงินดีๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะ อาจจะพบรักจากการเดินทาง พบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน คือไพ่ความรักที่ปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ปรากฏไพ่8ถ้วย ก็เป็นความรักที่ไม่ค่อยสมหวังนะคะ หรือไม่ลงตัวเลยนะ แต่มองว่าในตำแหน่งของความรักปรากฏไพ่เดอะซัน ฉะนั้นคนโสดก็มีโอกาส เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งทำให้ความรักนะคะ ยังพัฒนากันได้ไม่เต็มที่ บางคนก็ช่วงเวลาไม่ตรงกันนะคะ หรืออยู่กันคนละจังหวัด บางคนอยู่กันคนละประเทศแบบนี้นะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์ก็ต้องใช้เวลา ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักนะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคตนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาความรักมาก่อนหน้านี้แหละ มีความไม่เข้าใจกัน มีเรื่องของความขัดแย้งนะคะ มีความดื้อรั้น มีทิฐินะคะ ความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยดีหรือไม่ค่อยสดชื่นมาก่อนหน้านี้นะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะ เดือนธันวาคมเนี่ยนะคะ ความรักนะคะ ก็อาจจะมีการพูดคุยกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังห่างกันอยู่ คือต่างคนต่างใช้ชีวิต ต่างคนต่างมีสังคมนะคะ ฉะนั้นยังต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์รักให้มากนะ พูดคุยกันให้เยอะๆ ไม่งั้นในเรื่องของความรักนะ ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ฉะนั้นต้องหันหน้าพูดคุยกัน ปรับความคิดกัน แล้วก็อย่าใช้อารมณ์ร้อนเข้าหากันนะ ไม่งั้นความสัมพันธ์ก็อาจจะรุนแรงนะคะ หรือมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่7เหรียญนะคะ สำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่มีหน้าที่การงานนะคะ ที่ดีในระดับหนึ่งนะ รวมถึงนะอาจจะพบรักกับคนผิวขาว นะคะ หรือคนที่ทำงานด้านการเงินนี่แหละนะคะ หรือทำงานด้านไฟแนนซ์นี่แหละนะคะ รวมถึงนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนน่ะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาในเรื่องของความรักไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็ขอให้ปรับความคิดปรับความเข้าใจกัน ถึงความสัมพันธ์จะไม่หวือหวา แต่ก็มีความอบอุ่น หรือยังมีกำลังใจให้กันอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของนะคะ โรคเครียด อาการซึมเศร้า การพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ระบบขับถ่ายนะคะ ไม่ค่อยดีนะ คุณผู้หญิงก็มดลูกช่วงล่าง คุณผู้ชายก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะคะ รวมถึงมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคหัวใจ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกนะคะ สันหลังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริเวณลำคอนะคะ คือหลอดอาหาร อาจจะเป็นกรดไหลย้อนก็ได้นะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไทรอยด์ นะคะ ความดันโลหิตสูงนะคะ มีอาการนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ ปวดหัวไหล่ ปวดแขน ปวดมือแบบนี้นะคะ อาการปวดกล้ามเนื้อนั่นแหละ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้มากๆ มีปัญหาโรคภูมิแพ้นะคะ ต้องดูแลให้ดีเลยนะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ต้องระมัดระวังนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแท้งบุตรเนี่ยต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์นะคะ ต้องดูแลให้ดีนะคะ โรคที่มีการฟักตัวแฝงตัว นะคะ ไม่ใช่แต่ในตำแหน่งของ โรคทางเพศสัมพันธ์อย่างเดียว เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกหรือโรคเลือดน่ะ อันนี้ต้องดูแลนะ ติดเชื้อในกระแสเลือดแบบนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่เจ้าชายไม้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกข้อต่อ แล้วก็ปัญหาด้านเส้นผมนะคะ รวมถึงนะคะ บุตรหลานบริวารอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดี และไพ่ไม้เป็นไพ่ธาตุไฟด้วย อาจจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงนะ มีเรื่องของกรดไหลย้อน คือมันจะมีเรื่องของความดันนะเรื่องของความร้อนในร่างกายนะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันอาทิตย์เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นมากๆนะคะ การทำงานจะมีโอกาสมีความสำเร็จ คนว่างงานจะได้เริ่มต้นงานในช่วงเดือนนี้ต้องไปสมัครงานนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือได้รับโอกาสที่ดีนะคะ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ จะได้รับการสนับสนุนทำให้การทำงานเกิดความราบรื่น แล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขยายหรือมีความก้าวหน้าในช่วงเดือนนี้ เป็นเดือนที่อาจจะมีการพูดคุย มีการขยับขยายสำนักงานร้านค้า บางคนนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านเกิดขึ้น ก็ส่งผลในด้านดีนะคะ มีลูกค้าประจำ มีคนให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ดีๆจะเข้ามานะ เป็นเดือนที่มีการเงินที่คล่องตัว โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของรายได้พิเศษเกิดขึ้นนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ เขามองว่าการเงินดีๆนะ ก็ยังเข้ามาหมุนเวียนนะ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะ จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก หรืออาจจะมีคนแนะนำใครสักคนมาให้ในช่วงเดือนนี้นะ หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือคนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องนี่แหละ แนะนำในเรื่องของความรักดีๆมาให้ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนานะคะ ความสัมพันธ์ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็ดีมากๆนะคะ เป็นเดือนที่ยังพูดคุย ยังช่วยเหลือกันนะ บางคู่ก็อาจจะมีธุรกิจร่วมกัน หรือมีความคิดนะ ที่จะวางแผนสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ในอนาคตด้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ คนที่เกิดนะคะ ปีมะโรงวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นนะคะ การทำงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะ คือคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ รวมถึงนะอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ มีความก้าวหน้าอย่างมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมองว่ารายได้ที่ดีจะเข้ามา มีโอกาสที่จะได้รับการอุปถัมภ์ด้านการเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังสักนิดนึง ความใจใหญ่ใจโตอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ฉะนั้นพยายามควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายสักนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะอาจจะพบรักกับคนที่เป็นความรักต่างวัยหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือพบรักจากการทำงานนะคะ ก็ส่งผลในด้านดี หรือผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเข้ามานะคะ แนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆให้ในช่วงเดือนนี้ด้วย ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ แต่ขอให้ปรับความหวานชื่นด้วย คือคนรักยังเข้ามาช่วยเหลือ หรือยังมาสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่ในช่วงเดือนนี้ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับยังห่างกัน ยังไม่ค่อยมีเวลาใกล้ชิดกันเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นก็หาเวลาใกล้ชิดกัน หาเวลาใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์รักหรืออยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขแล้วก็มีความหวานชื่นนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีมะโรงนะคะ วันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ ยังส่งผลในด้านดีนะ บางคนอาจจะมีธุรกิจขายตรง อาจจะมีธุรกิจกลางคืน อาจจะมีธุรกิจเทาๆหน่อยนะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ก็มองว่านะคะ การทำงานยังมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะ แต่ก็ต้องรอบคอบเรื่องของเงื่อนไข หรือข้อเสนอหรือสัญญาที่เข้ามาด้วยนะ ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมองว่ารายได้ดีนะคะ การเงินอาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากธุรกิจแหละนะคะ แล้วก็มาจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาในช่วงเดือนนี้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเงินมรดกเกิดขึ้นนะคะ ก็มองว่าการเงินดีๆจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงอาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ไม่ชัดเจนอยู่กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการแลกเปลี่ยนกันเท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักต้องปรับความสัมพันธ์กันโดยด่วนนะคะ คืออาจจะมีความไม่เข้าใจกันแหละ หรือคู่ครองคนรักก็อาจจะนอกใจนะคะ หรืออาจจะมีปัญหามือที่3เกิดขึ้นได้นะ ไพ่ปีศาจกับไพ่เก้าเหรียญเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นความรักเพศเดียวกันนะคะ ฉะนั้นก็ต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันมากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันพุธนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน การทำงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จนะคะ แต่ก็ต้องรู้จักที่จะกระตุ้นงานด้วย แล้วก็ทำให้งานมีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือมีเรื่องของการวิ่งเต้นธุรกิจการงานทำให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็เกิดความก้าวหน้าในช่วงเดือนนี้นะคะ ระมัดระวังนะคะ อย่าไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินมองว่ารายได้ยังดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรัก จะมีคนเข้ามาจีบในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักขอให้ปรับความคิดปรับความสัมพันธ์กัน เดือนนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นต้องพยายามพูดคุยกันให้เยอะๆนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันพฤหัสบดีมีความโดดเด่นมากๆนะคะ การทำงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้า มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเดือนนี้ได้รับความยกย่องนะ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ธุรกิจการงานนะ ก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคนที่ว่างงานก็ไปสมัครงานนะ จะได้งานในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินจะมีเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะ การเงินที่มาจากงานหรือการเงินที่มาจากการลงทุนนะคะ แล้ว8เหรียญนี่คือคนเล่นหุ้นนะ ฉะนั้นมองว่ารายได้ดีๆจะเข้ามารวมถึงอาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะ หรือชีวิตคู่ที่อยู่ร่วมกันนะคะ จะเข้ามานะคะ สร้างความมั่นคงหรืออยู่ด้วยกันแล้วก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยนะ ด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คือเวลาจะเข้ามาสร้างโอกาสหรือสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนงานย้ายงาน โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการเจรจานะ มีการตกลง มีการพูดคุยซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน ซึ่งน่าที่จะส่งผลในด้านดีนะคะ บางคนก็อาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง ธุรกิจนะที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะคะ การเดินทาง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำนะคะ คือขายน้ำนะคะ ขายน้ำดื่ม ขายกาแฟนะ ทำโรงน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารทะเล สวนอาหาร อาหารแช่แข็ง คือที่เกี่ยวข้องกับน้ำนี่ถูกโฉลกหมดเลยนะคะ น่าที่จะส่งผลในด้านดีนะ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือทำให้เกิดการหมุนเวียนในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ในด้านดีมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมองว่ารายได้นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของรายได้ที่มาจากทางไกลด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะ ที่จะพบรักจากการเดินทาง พบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้นะคะ พยายามนะที่จะใกล้ชิดกัน พยายามที่จะปรับความคิดกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะยังส่งผลในด้านดี รวมถึงต้องหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศ ไปเปลี่ยนสถานที่ไปท่องเที่ยว ไปเที่ยวทะเลแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรื่องของความรักกลับมาสดชื่นนะ คนที่เกิดปีมะโรงวันเสาร์นะเป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงาน และก็เรื่องของการเดินทางนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานจะมีการเคลื่อนไหวที่ดี อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกี่ยวข้องกับงานนะ การเดินทางทั้งใกล้และไกล เดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ รวมถึงอาจจะมีคนมาเยือน มีคนมาจากทางไกลนะ หรือมีคนเข้ามานะคะ ร่วมหุ้นทำธุรกิจแหละ หรือเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการทำงาน ทำให้เกิดโอกาส แล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเซลล์นะคะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง คนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ก็มองว่าถูกโฉลกหมดเลยนะ การขนส่งแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้นะคะ ดีๆจะเข้ามา รวมถึงนะ บางคนที่ไปติดต่อในเรื่องของสถาบันการเงินนะ ขอสินเชื่ออย่างเงี้ยนะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น หรือเกิดการเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ คือการเงินจากทางไกลจะเข้ามานะคะ รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนด้านการเงินหรือการลงทุนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักขอให้ปรับกันสักนิดนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ทำงานค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน และเวลาที่มีปัญหากันเนี่ยมักจะไม่พูดคุยกันนะ หรือคู่ครองคนรักก็ไม่ใส่ใจเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นต้องพยายามใส่ใจคนรักหรือใส่ใจคนในครอบครัวด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความลงตัวนะ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงวันเสาร์นะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นฤกษ์มงคล สามารถประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีมะโรงในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการทำงาน รวมถึงอาจจะต้องลงไปเจรจานะคะ หรือลงไปพูดคุยนะ หรือไปแสดงข้อตกลงหรือข้อแลกเปลี่ยนด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะกำลังรอข่าวในเรื่องของการทำงานอยู่ ฉะนั้นคนที่เกิดปีมะโรงเองนะคะ ก็ต้องลงไปนะ ทำการแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยเจรจาข้อตกลงนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือการลงทุนด้วยตัวเอง ก็จะเกิดผลในด้านดีแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะทำธุรกิจขายตรงนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของคำพูดหรือการเจรจานะคะ จะส่งผลในด้านดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองไพ่โดยรวมต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยนะคะ รวมถึงความรักก็ยังไม่ลงตัวยังติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ ยังไม่เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ สำหรับคนโสดคือยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะติดขัดนะคะ มีปัญหาทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นนะ หรือมีการกระทบกระทั่งกันนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักมีความปวดร้าว หรือมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกัน จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ เกิดการเคลื่อนไหว แล้วก็มีความสุข แล้วก็เกิดความลงตัวในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องมีบางอย่างที่เราต้องไปปรับความคิดกับเขาแหละนะคะ จะทำให้เรื่องของ ชีวิตรักในครอบครัวนะคะ ก็เกิดการลงตัวนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะ แล้วก็ขอให้คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะคะ มีเรื่องของกำลังใจนะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ